ยงคนเดียว แล้วก็ไม่ง่ายเหมือนกันครับสนามเลือกตั้งในจังหวัดภูเก็ตก็เป็นอีกสนามหนึ่งเพราะว่าสนามนี้แม้ว่าจะไม่มีแชมป์เก่าลงชิงชัยแต่ก็มีตัวแทนของแชมป์เก่าลงในศึกเลือกตั้งนายกอบจ.รอบนี้นะครับขณะที่คู่แข่งครับก็มีพรรคการเมืองใหญ่สนับสนุนเช่นกันไปวิเคราะห์สนามเลือกตั้งอบจ.จังหวัดภูเก็ตกับคุณอนุชาขำดวงครับ
อาจจะเรียกได้ว่าเป็นการแข่งขันภายใต้สถานการณ์พิเศษนะครับช่วงที่ภูเก็ตเพิ่งจะผ่านความบอบช้ำและกำลังรอการฟื้นตัวจากวิกฤตโควิด -19 นะครับทั้งผลงานในช่วงโควิดและนโยบายที่จะขับเคลื่อนในอนาคตก็น่าจะส่งผลต่อการตัดสินใจของคนภูเก็ตครับ สนามเลือกตั้งนายกอบจ.ภูเก็ตในครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ไม่มีแชมป์เก่าลงชิงชัยนะครับด้วยเหตุที่นายไพบูลย์อุปัสลิงที่เป็นนายกอบจ.ภูเก็ตบริหารงานต่อเนื่องมา2สมัยแล้วก็เหลืออีกแค่8เดือนก็จะครบวาระนะครับแต่ว่าเสียชีวิตไปเมื่อปี 2558 ช่วงรัฐบาลคสช.ก็ทำให้ปลัดอบจ.ภูเก็ตต้องปฏิบัติราชการแทนในช่วงนั้นนะครับและหลังจากปิดรับสมัครก็มีผู้ลงสนามท้าชิงเก้าอี้นายกอบจ.รวม 5 คนด้วยกันนะครับและสมาชิกสภาอบจ.ภูเก็ตอีก 77 คน แต่ที่มีความพร้อมลงสนามชิงชัยทั้งเก้าอี้ฝ่ายบริหารและจัดทีมส่งชิงสมาชิกสภาอบจ.ครบทั้ง 24 เขต และก็มีโอกาสขับเคี่ยวชิงชัยกัน 3 คนนะครับที่ลงสมัครแล้วก็เปิดตัวตั้งแต่วันแรก ตัวเต็งคนแรกคือที่คอการเมืองภูเก็ตเขาเก่งข้อสอบกันไว้นะครับคือหมายเลข1โกยุทธนายจิรายุทธทรงยศ ครั้งนี้ลงสมัครในทีมคนบ้านเราครับโกยุทธเป็นที่ปรึกษาเก่าของนายไพบูลย์นายกอบจ.คนเดิมนะครับเมื่อนายไพบูลย์เสียชีวิตนายจิรายุทธก็เลยเปิดตัวชัดเจนว่าจะลงสนามนี้แล้วก็ทำงานในพื้นที่นับแต่นั้นครับโดยยังคงใช้ชื่อทีมคนบ้านเราต่อเนื่องมาตั้งแต่สมัยของนายไพบูลย์และก็มีสมาชิกสภาอบจ.บางส่วนที่ยังร่วมงานมาลงสนามในปีนี้ด้วยนะครับที่ว่าเป็นตัวเต็งก็เพราะว่าทีมคนบ้านเราเขาเจนเวทีการเมืองท้องถิ่นนะครับแล้วก็ทำงานใกล้ชิดประชาชนมานาน เฉพาะนายไพบูลย์เนี่ยก็คว้าเก้าอี้มาได้2สมัยติดต่อกันนะครับคนใกล้ชิดอย่างนายจิรายุทธจึงรู้งานจากการซึมซับการทำงานของนายไพบูลย์แล้วก็น่าจะรู้ใจคนภูเก็ตอยู่บ้างครับ แต่ถึงจะใกล้ชิดก็ไม่มีหลักประกันนะครับว่าคนภูเก็ตเขาจะเลือกที่ตัวบุคคลหรือว่ายึดติดกับสีเสื้อแล้วก็ว่ากันว่าคู่แข่งของโกยุทธนายเรวัตอารีรอบคนนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันครับเพราะผลงานในช่วงโควิด -19 ก็ซื้อใจคนภูเก็ตมาได้ไม่น้อยครับ ว่ากันว่าศึกนี้คือศึกที่จะวัดพลังกันระหว่างฐานเสียงพรรคการเมืองระดับชาติและความเหนียวแน่นของเครือข่ายการเมืองท้องถิ่นเดิมของภูเก็ตนะครับ นายเรวัตอารีรอบผู้สมัครหมายเลข2ทีมภูเก็ตหยัดได้กำลังวัดพลังกับโกยุทธที่เป็นเครือข่ายการเมืองท้องถิ่น แม้จะไม่ได้ลงสมัครหรือว่าเปิดตัวพรรคการเมืองที่ให้การสนับสนุนอย่างเปิดเผยนะครับแต่ว่านายเรวัตคนนี้ก็เคยเป็นอดีตสสภูเก็ตพรรคประชาธิปัตย์นะครับแล้วก็ยังเป็นอดีตผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขหรือว่านายสาธิตปิตุเตชะนะครับนี่แหละครับคือข้อได้เปรียบของนายเรวัตครับเพราะแม้จะไม่ได้ลงสนามในนามของพรรคนะครับแต่ด้วยภูมิหลังและสายสัมพันธ์ทางการเมืองที่มีมายาวนานมีฐานเสียงในพื้นที่ไม่น้อยและในห้วงที่ผ่านมาก็ทำงานเกาะติดพื้นที่มาตลอดและก็เป็นที่ชื่นชอบของคนในพื้นที่เพราะเป็นคนอัธยาศัยดีแล้วก็เข้าถึงได้ทุกกลุ่มนะครับ รวมถึงเป็นนักประสานที่ดีด้วยโดยเฉพาะในช่วงโควิด -19 ระบาดนายเรวัตเป็นตัวเชื่อมประสานงานด้านสาธารณสุขลงพื้นที่ภูเก็ตอย่างต่อเนื่องครับและไม่เพียงเท่านั้นในวันลงสมัครรับเลือกตั้งชิงนายกอบจ.นะครับเจ๊กี่ธัญรัตน์อัจฉริยะฉายที่เคยเปิดตัวสนใจจะลงชิงนายกอบจ.เหมือนกันหลังจากที่นายไพบูลย์เสียชีวิต ก็เดินทางไปที่สถานที่รับสมัครด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ได้ไปลงสมัครครับไปเปิดตัวเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจทีมภูเก็ตอยากได้ส่งสัญญาณพร้อมที่จะเทฐานเสียงที่มีอยู่มาหนุนนายเรวัตนะครับเจ๊กี่คนนี้เป็นอดีตสวภูเก็ตแล้วก็อดีตประธานกรรมาธิการการท่องเที่ยวของวุฒิสภานะครับแล้วก็เป็นภรรยาของนายประมุขพิสิทธิ์อัจฉริยะฉายซึ่งเป็นประธานกรรมการเครือโรงแรมหรูของจังหวัดภูเก็ต นี่แหละครับที่ทำให้คอการเมืองของภูเก็ตเขาฟันธงกันนะครับว่าสนามนี้น่าจะเป็นการช่วงชิงคะแนนกันระหว่างหมายเลข1ก็คือโกยุทธและนายเรวัตหมายเลข2ครับ แต่ว่าที่ประมาทไม่ได้ก็คือหมายเลข3นะครับนายสรวุฒิปาริมาพันธ์ในนามของคณะก้าวหน้าภูเก็ตคนนี้ก็มีโอกาสสอดแทรกได้เหมือนกันครับนายสรวุฒิเป็นนักธุรกิจภูเก็ตนะครับมาจากครอบครัวของนายหัวอีกตระกูลหนึ่งของภูเก็ตลงสนามครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับก็มุ่งเน้นนโยบายที่หวังจะจับกระแสคนรุ่นใหม่ ที่เทฐานเสียงสนับสนุนนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับและสนามภูเก็ตก็เป็นอีกแห่งหนึ่งที่คณะก้าวหน้าเขาหวังจะปักธงการเมืองท้องถิ่นเหมือนกันแม้ว่าจะมีปรากฏการณ์นครศรีที่มีมวลชนไปบุกโรงแรมต่อต้านนายธนาธรแล้วก็เครือข่ายนะครับแล้วก็ลุกลามขยายวงไปในหลายพื้นที่รวมทั้งภูเก็ตด้วยก็ตามครับแต่ว่าเมื่อมีคนต้านก็ต้องย่อมมีคนหนุนเหมือนกันนะครับกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ก็พร้อมที่จะเทใจให้คณะก้าวหน้าพร้อมที่จะเทเสียงให้กับนายสรวุฒิเหมือนกันครับ ส่วนผู้สมัครคนอื่นๆนะครับมีทั้งหมายเลข4ก็คือนายทรงศักดิ์สวนอักษรทีมภูเก็ตปุ้นเต คนนี้มีอาชีพเป็นทนายความนะครับแล้วก็หมายเลข 5 นายปัญญาไกรทัศน์มีอาชีพเป็นข้าราชการบำนาญที่เสนอตัวเป็นทางเลือกให้กับคนภูเก็ตครับ 20 ธันวาคมนี้ก็จะได้รู้กันแหละครับว่าเครือข่ายการเมืองท้องถิ่นหรือว่าผู้สมัครที่มีแบ็คเป็นพรรคการเมืองคนภูเก็ตเขาจะเลือกแบบไหนนะครับแต่ที่แน่ๆผลงานในอดีตก็น่าจะเป็นปัจจัยชี้ขาดเพราะว่าผลงานในอดีตนี่นะครับก็น่าจะพอคาดการณ์ผลงานที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยเหมือนกันนะครับ